ฮะ นั่นแหละทานตัวเนี้ย เห็นไหม อ่า ที่จริงพวกเข้ามาบวชเนี่ยท่านทานแต่ที่แรก เห็นไหม ทานอะไรล่ะ ทานทุกอย่างที่ท่านสะสมมาตั้งแต่เป็นโยม ทานบ้านทานครอบครัวทานลูกทานเมียจริงไหมเห็นไหม เป็นทานที่ยิ่งใหญ่มาก นะทีนี้ก็เอาตัวเองเข้ามาบวช นะ มาบวชไม่ใช่ว่าบวชไม่มีกิเลสที่จริงมีกิเลสเต็มหัวใจเลย นะ ร้องไห้ทุกวัน เพราะความคิดถึงนะเพราะความห่วงเลยเห็นโทษ เห็นไหม หนักหน่วงเข้าหนักหน่วงเข้า นะยิ่งบางคนภรรยาเนี่ยพอมาบวชแล้วเขาไปมีใหม่ มีผัวใหม่เนี่ยยิ่งโอ้โหนะนี่ยินข่าวแค่นั้นแหละ มึงลองดู นะอันนี้ก็ธรรมะแบบ อ่าแบบจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ธรรมะในตัวหนังสือ ที่จริงตัวหนังสือน่ะธรรมะในตัวหนังสือก็เอาออกจากตรงนี้ใช่ไหม เอาไปเขียนเป็นหนังสือจริงไหมไม่ใช่เอาหนังสือเรามาเขียนนะ จริงไหม พระธรรมวินัยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้คำว่าพระธรรมถ้าใครมีธรรมมันก็มีพระธรรมวินัยหมดแหละมีศีลหมดแหละ ฮะถ้ามีธรรมแล้วมันมีศีลถ้าไม่มีศีลมันไม่มีธรรมหรอกมันอยู่ตัวเดียวกันงั้นจะเรียกว่าพระธรรมวินัยเลย ฮะ นะ มันไม่ได้อยู่ในตัวหนังสือ จริงไหม เหมือนเมื่อวานเนี่ย หลวงตาแค่เดินไป ชายทะเล ฮะ เดินไปชายทะเล นะเขาก็ พวกช่าง ภาพเขาก็เดินไปถ่ายหลวงตาหลวงตาก็ใส่แต่อังสะ เขาบอกว่าไม่ได้อยู่วัดนะวันนี้เขตในอาวาส อ่าต้องต้องคุมปริมณฑลเขาเรียกไงคุมปริมณฑลถ้าเข้าบ้าน เห็นไหม ปริมณฑลเขาเรียกเนี่ย คุมปริมณฑล นะทำไมต้องใส่อังสะ เนี่ยเห็นไหมและคนที่พูด ในวิจารณ์อยู่ตรงนั้นเขาเหมือนกับคนเขารู้จักพระธรรมวินัยมากนักหนา เข้าใจไหม ที่จริงพระธรรมวินัยเนี่ยมันมีนะ อ่าใช่มาอยู่บ้านโยมแต่ว่าโยมเนี่ยฮะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่เขาอยากให้มาอยู่บ้านเขามาฉันข้าวบ้านเขา และมันติดอยู่ชายทะเลแล้วเขาก็ยกตรงนั้นให้เป็นอาวาส ชั่วคราว คณะสงฆ์เราเนี่ยอ่ามันเกินสี่ขึ้นไปเราก็เอาสมมุติอุปโลกตรงนั้นขึ้นมาเป็นอาวาส ใช่ไหมก็เหมือนอยู่วัดแล้ว ฮะเข้าใจไหม อ่า ก็เหมือนกับเวลาเราไปลงอุโบสถเนี่ยอยู่ในถ้ำอย่างเงี้ยมันไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรเราก็อุปโลกขึ้นมาเป็นอะไรนะมหา อ่าเป็นอุโบสถได้อย่างเงี้ย เห็นไหม อ่า เหมือนพระกินข้าวเย็นอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆกินข้าวเย็นเนี่ยผิดนักหนาแหละแต่พระอาพาธเนี่ย ท่านจะกินยา จริงไหม ท่านจะฉันยาอย่างเงี้ยหมอก็สั่งให้กินยาก็ต้องก่อนจะกินยาเนี่ยเขาก็ต้องกินข้าวก่อน จริงไหมล่ะท่านก็อนุญาต นะไม่ใช่ไปจับผิดทั้งหมดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะ จำไว้ เพราะว่าพระที่จะมาบวชท่านก็ศึกษาพระธรรมวินัยโดยเฉพาะหลวงตาเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสมากี่ยุคกี่สมัยพาหมู่พาคณะ ฮะ หลายรุ่นฮะ พาลูกศิษย์ลูกหาพาญาติโยมฮะทำคุณงามความดีประพฤติปฏิบัติธรรมมา ฮะ ก็ย่อมรู้จักพระธรรมวินัยดีนะ อ่า เพราะฉะนั้นนะเหมือนเขาบอกว่าพระอะไรไปใส่รองเท้า บิณฑบาตอย่างเงี้ย นะที่จริงพระไปใส่รองเท้าบิณฑบาตหรือไม่บิณฑบาตมันไม่มีหรอกในพระธรรมวินัย นะ เอามาจากไหนล่ะสมัยก่อนมันมีเหรอ ฮะ สมัย สองพันหกร้อย กว่าปีห้าร้อยกว่าปีเนี่ยเอามันมีรองเท้าหรือนอกจากพระราชาเอา ฮะ จริงไหม อ่าแล้วเขาจะเขียนพระธรรมวินัยได้ไง แต่ด้วยความเหมาะสม ด้วยความเคารพที่ไม่มีก็เลยไม่ใส่ จริงไหมแต่ที่หลวงตาใส่เนี่ยเพราะว่าหมอเขา อ่าไม่ให้เหยียบดิน นะเพราะเป็นเชื้อราเขากำลังรักษาอยู่ อ่าอุ้ยทำไมใส่ยี่ห้อรองเท้าแบบแพง ก็โยมก็ซื้อมาให้อยากให้ใส่ดีๆจริงไหม ฮะ มันก็เอาทุกอย่าง อ่าโอ้โห มันน่าจะส่องตัวเองนะมันไปส่องออกข้างนอกทั้งหมด จริงไหม เป็นเป็นโยมเอาอะไรมาถวายพระเนี่ยมึงจะเอาของที่ไม่ดีไหม
ใช่ของต้องของดีครับ
อ่า จริงไหมเขาก็อยากถวายสิ่งดีๆทานสิ่งดีๆจริงไหม จริงไหมล่ะ อย่าว่าแต่รองเท้าเลยหลวงตาเนี่ยรองเท้าเนี่ยเขาซื้อมาเปลี่ยนให้เนี่ยถ้าบางทีเนี่ยใส่ไม่ถึงครึ่งวัน จริงไหม แล้วเขาเปลี่ยนออกแล้วคนนั้นเอามาถวายเขาให้ใส่อ่ะ ขอให้ใส่ ที่จริงหลวงตานี่ใส่ไม่รู้ว่ากี่คู่ไม่รู้เดือนหนึ่งอ่ะ ฮะ นะเขาบอกเอาหุ้ยนี่แพงนะว่าไง ใช่ก็เศรษฐีซื้อให้ ฮะ คู่ละล้านก็เอามากูจะใส่ให้ดู จริงไหมล่ะกูไม่ได้ซื้อเอง ฮะจริงไหม เออก็โยมก็ซื้อให้พระจะมีเงินไปซื้อที่ไหนล่ะจริงไหมล่ะ จริงไหม เออมันก็แปลกนะก็ลองมาบวชดูสินะไอ้ผู้รู้จักพระธรรมวินัยเนี่ยการรักษาศาสนาสืบทอดศาสนาไม่ใช่ไปจากนั้นตัวเองก็มาเพื่อปฏิบัติให้มันพ้นให้เป็นพระอริยะเป็นเนื้อนาบุญอันนี้คือความงอกงาม นะ เข้าใจไหม เนี่ยแหละเห็นไหมเด็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นพระอย่างเงี้ยจริงไหมอ่าเห็นไหม ก็จะ ใจดีขึ้นมาโดยเฉพาะเห็นพระที่อ่าเป็นผู้ให้ นะเห็นไหม เด็กๆให้เด็กๆเขา ฮะ เห็นไหม หลวงตาเนี่ยนะ อย่าว่าแต่รองเท้าคู่แล้วไม่กี่ตังเลยที่เขาซื้อให้ เนี่ยตอนนี้เขาตั้งกองทุนให้ ปีหนึ่งหลายล้านเพื่อจะไปช่วยคน เห็นไหม ทำแต่ประโยชน์ นะ นี่หลวงตาไม่ออกสื่อเฉยๆตอนหลวงตาทำมานานมาก นะ ไปช่วยคนช่วยคนแก่ที่ไร้บ้านลูกไม่ดูแลหลวงตาจะให้เงินเดือน เยอะนะ เราทำควบคู่กันไป ถึงเรียกว่า ความดีหรือไม่ดีเราก็ไม่ได้เรียกหลวงตาก็ไม่ได้สนสนที่ว่าเราสร้างเหตุที่ดีสำหรับคนอื่น นะ ฮะ นี่คือความความงามความงดงามของสมณะสารลูกมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปประกาศว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีหรอก นะ แต่สิ่งที่เราทำอ่ะมันดีสำหรับคนอื่นนั่นแหละคือความดีสำหรับเราจะดีไม่ดีไม่ได้สนละ ฮะ ไม่สนละ เพราะเราไม่มีดีเลย นะ หลวงตาเนี่ยไม่ได้เป็นพระที่ดีไม่ได้เป็นพระที่ อ่า อ่า อ่ามีศักดิ์ศรีมีอายกเกียรติยศอะไรเลย นะเป็นพระที่ไร้เกียรติไร้ค่า ไร้อนาคตนะ อ่างั้นจะเป็นพระสิ้นคิดได้ไง เหมือนบางคนเนี่ยพูดว่า พฤติกรรมเนี่ยคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น อันนี้ผิดถนัดเลย มึงลองคิดยังไงลองมึงพูดออกดูสิมึงจะอยู่ไหมโลกแตกเลย มึงมาพูดเลย ฮะ พูดคิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งมึงเชื่อไหม เอาสิ ถ้ามึงคิดเกลียดเขาเนี่ยเอามึงพูดออกมาดูสิ ฮะ
เดี๋ยวก็เดือดร้อน
ไม่ใช่เดือดร้อน <laughs> ตายเลย <laughs> ฮะ อ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าปากไม่ตรงกับใจ เข้าใจไหม เหมือนครูบาอาจารย์บางรูปบอกว่าเนี่ยพฤติกรรมของความคิดนี่แหละคิดยังไงก็ประพฤติอย่างนั้นไม่ใช่ คิดยังไงพูดอย่างนั้นไม่ใช่ พูดออกมาไม่ได้หรอก เพราะมึงคิดไปเห็นเมียเขาอย่างเงี้ย ฮะ อ่ะโอ้ย คิดละโอ้กูอยากได้อีนี่เว้ยอย่างเงี้ยอ่ะมึงลองพูดออกมาเสีย พูดตามความคิดมึงเอาเสีย ฮะ จริงไหม ตาย นี่ก็ลองพูดออกมาความคิดลองดูสิตายเลยเอาเสีย อายุไม่ยืนขนาดนี้หรอก ถ้าพูดตามความคิดนะเพราะฉะนั้นความคิดกับคำพูดกับการปฏิบัติไม่ตรงกันหรอกใจยังไงจะพูดอย่างนั้นไม่ใช่ ไม่มีทาง อย่ามาขี้โม้เลย ฮะ ใจคิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งประพฤติอย่างหนึ่งเชื่อสิ ถ้ามึงไปทำตามความคิดมึงนะ พูดตามความคิดมึงนะมึงลองดู กูว่าไม่เกินวันหนึ่งมึงตายแน่ ไม่ถึงวันด้วยเอาสิ ฮะ เพราะวันหนึ่งมึงคิดไม่รู้ ฮะเข้าบ้านใครก็ไม่รู้ ฮะ อ่าอีลองหน้าเดินไปไปเห็นผู้ชายหล่อๆมึงคิดขึ้นมาเลย นะแล้วมึงพูดออกมาลองดูสิ <laughs> มึงอ่ะผัวมึงบีบคอมึงตายแน่ และไอ้นี่ก็คิดไปเห็นสาวฮะ มันไม่ได้แต่เรารู้ว่ามันคิดแต่เราห้ามอยู่จริงไหม ฮะไม่ใช่ว่าคิดปุ๊บเราพูดออกมามันไม่ได้หรอกคิดยังไงพูดอย่างนั้นไม่ใช่ ฮะ เนี่ย
หลวงตา หลวงตาเจ้าคะถ้าเขาแย้งว่าหนูไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกค่ะ
โอ้ไม่มีก็เพราะไม่ได้คิดอย่างนั้นแหละมันถึงพูดไม่ตรงกัน
อืมเพราะมันคิดมาจาก
อ่า เหมือนกับเขาบอกว่าหลวงตาถ้าสิ้นคิดแล้วแล้วจะพูดออกมาได้ยังไงแสดงว่ากูคิดก่อนพูดสิ กูคิดยังไงกูพูดออกมามันไม่ใช่ คำพูดเนี่ยไม่ใช่เอามาจากความคิด ความหมายอ่ะถ้ามึงเอาความคิดมาพูดเนี่ยมึงลองดู ฮะ วิบัติเลย เอาสิ มึงรอดไม่ถึงวันหรอกกูว่า เอาสิ ฮะ เพราะแต่ละวันมึงคิดลามกมากมึงดูดีๆตำหนิคนนั้นด่าคนนี้อยากได้ผัวคนนั้นอยากได้เมียคนนี้ ฮะ ฮะมึงข่มขืนผัวเขาไม่รู้กี่คนน่ะเอาแต่ละวันเนี่ย ความคิดเนี่ยขนาดอยู่บ้านมึงก็คิดเอาสิ ฮะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นคำพูดกับความคิดมันคนละเรื่องกัน ไม่ใช่พูดปากตรงกับใจนะเป็นคำพูดที่โกหก จำไว้ ไม่มีทางหรอก ฮะ ถ้าปากตรงกับใจเรามึงอยู่มีชีวิตอยู่ไม่นานหรอก ถ้าใจมันคิดยังไงมึงมึงทำอย่างนั้นแล้วมึงลองดู ฮะ ไม่ใช่เราฝึกให้อารมณ์เขาขัดใจเห็นไหม สิ่งที่ไม่ควรพูดเราก็ไม่พูด เห็นไหม อ่าคิดอยากพูดเห็นไหมคิดก่อนพูดเห็นไหม ไม่ใช่เอาพูดคำพูดเนี่ยคิดคิดแล้วพูดเอาคำพูดเป็นความคิดไม่ใช่ แหมถ้าสิ้นคิดแล้วจะเอาอะไรมาพูดอย่างเงี้ยมันจะเอาความคิดมาพูดหรือไงไม่ใช่เอาปากพูดเหรอ ฮะ ความหมายจริงๆอ่ะมันมันต้องยอมรับเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆดูหัวใจเราเนี่ย ฮะ ฮะ ดูตรงเข้าไปหัวใจเราเนี่ยว่าเราคิดอะไรเนี่ย คิดดีคิดชั่วเนี่ยมันคิดดีจริงหรือเปล่า ฮะ วันๆเนี่ยกวาดแต่ขยะเข้าใจตัวเองจับแต่ผิดหาแต่เรื่องความคิดเนี่ยเห็นไหม ฮะ นั่นเหรอผู้รู้ ฮะเขาเรียกคนพาล ฮะเห็นไหมคนพาลไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ ฮะไอ้พวกอยู่บ้านตัวเองล่ะอุ้ยบ้านนั้นลูกบ้านนั้นไม่ดี <laughs> มันไม่ได้ดูบ้านมันเลย เงินเดือนก็ไม่ได้ <laughs> จริงไหม ฮะ จริงไหม อ่า โอ้ยไปร้องคนนั้นคนนี้มึงเห็นไหมนักร้อง ฮะฮะ ไม่เคยร้องตัวเอง <laughs> เอาที่ นะ เห็นไหม น่ อะไรก็ไม่เลวร้ายเท่าหลงตนว่าเป็นคนดีอะไรก็ไม่เลวร้ายเท่าคนพาลหลงตัวเองว่าเป็นบัณฑิต เห็นไหม ฮะ จำไว้ เพราะฉะนั้นหลวงตามาก็ อ่ะมาด้วยความศรัทธา เห็นไหมมันไม่ได้ใกล้เลยภูเก็ตกับอุบล จริงไหม อ่า จริงไหมมึงขับรถไปมึงก็รู้เนี่ย <laughs> จริงไหมล่ะ อ่ามันไม่ได้ใกล้เลย นะแต่เรามาด้วยหัวใจ อ่าด้วยความผูกพัน เห็นไหม ในความผูกพันนะ หลวงตาไปที่ไหนอ่ะนะไม่เบียดเบียนหรอก นะ ไม่เบียดเบียน ไปที่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขออนุโมทนาชื่ออะไรหนู
สีน้ำค่ะ
ฮะ
สีน้ำ
สีน้ำ
สีน้ำคนนี้
โอ้ชื่อมันทุกวันนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนชื่อชื่อว่ามามีอย่างเงี้ยเนาะบุญมาสีอย่างเงี้ย <laughs> ทุกวันนี้โอ้ชื่อเนี่ยนะ ชื่อโอ้โห ฮะ
พี่ชายที่พูดกัน
เห็นไหม
พ่อเป็น
โอ้โห มันออกมาสื่อสารศิลปะแม้กระทั่งโลก <laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่าอ่าศิลปะออกมาถึงโลกเลยนะ เขาเรียกพวกอาร์ตอาร์ต เพราะฉะนั้นหลวงตาเนี่ยมาภูเก็ตหรือไปที่ไหนก็ตาม จริงไหม การที่ถ้าเรามาอยู่ในอาวาสอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยยังไม่ได้อนุญาตเราก็ต้องคุมปริมณฑล ในพระธรรมวินัย จริงไหม อ่า แหมมึงจะคุมผ้าไปลงทะเลไง ฮะจริงไหมก็ตกน้ำตายสิ จริงไหม แล้วไปอยู่ที่ป่าก็ไม่เห็นอยู่ในบ้านกูก็ไม่เห็นใส่อังสะ ไม่เห็นใส่ผ้าคลุม ฮะ เหมือนคนว่าหลวงตาเนี่ยไปอยู่แม่ทำไมไปฉี่อ่าใส่ต้นไม้ใส่ข้าง ก็ไปอยู่ในป่าใครไปทำส้วมให้กูอ่ะ ฮะ กูไปอยู่มาตั้งหลายปี ฮะ จริงไหม ฮะ วัดปฏิบัติพระธรรมวินัยทุกสิ่งทุกอย่างพระ กรรมฐานเนี่ยไม่ละเมิดเด็ดขาดถ้าละเมิดแล้วมันอยู่ในป่าไม่ได้หรอก ถ้าผิดพระธรรมวินัยนิดๆหนึ่งเนี่ยจะสร้างความกลัวขึ้นมาเพราะความมั่นคงในศีลเราจึงเห็นคุณค่าของศีล นะ จำไว้ศีลเนี่ยไม่ใช่ไปท่องเอาหรอกศีลคือเราทำไม่ทำความชั่วนั่นแหละมันเป็นศีล นะไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ตำหนิผู้อื่นนั่นแหละคือศีลไม่ใช่ไปอยู่ในตัวหนังสือ เข้าใจไหม อ่า อ่า ศีลเนี่ยคือใจนั่นแหละความประพฤติ มีความเมตตามีความอาถรรพ์นะ มีหิริโอตตัปปะนี่นี่ศีล มีข้อเดียวนี่มีศีลครบทุกข้อ อ่าไม่ใช่ปากถือศีล แล้วไปอ่า พ่นน้ำลายใส่คนอื่นเขา ฮะ ศีลเอามาขัดมาเกาเอามาห้ามตัวเองเอามาฝึกตัวเองไม่ใช่ไปโอ้ อยากให้แต่คนอื่นถือศีล นะ จริงไหมโยมมีกฎของโยมพระมีกฎของพระ ฮะ ฮะ อ่าจริงไหมล่ะ ถึงจะเป็นสงฆ์สมมุติก็ตามเราก็ต้องเคารพสมมุติด้วย นะอ่า แล้วมาตำหนิครูบาอาจารย์อย่างนี้มาตำหนิพระเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นนักบวชอย่างเงี้ย นะ นะมันสมควรที่ว่าเป็นข่าวพุทธรักษาศาสนาจริงหรือ ฮะ รักษายังไงแบบนั้นนะ มันทำลายนะนะเห็นไหม ทำลายแล้วนะ จริงไหมท่านจะดีไม่ดีนะ ท่านย่อมรู้ นะ เหมือนหลวงตาคำเคยพูดว่าคำว่าอารัชชี อารัชชีแปลว่าหลอกเขากิน ฮะ เข้าใจไหม คำว่าอลัชชีเนี่ย ว่าเป็นว่าหลอกเขากินศาสนาพุทธไม่ใช่ไสยศาสตร์นะ อ่าเป็นพุทธศาสตร์ นะไสยะแปลว่าหลับนั่นแหละมันไม่ใช่ศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นอเทวนิยมไม่ใช่เทวนิยม ทำดีดีทำชั่วชั่วนี่คือคำสอนพระพุทธเจ้า ฮะ ไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ จริงไหม เนี่ยเกิดจากผลของกรรมนี่คือพุทธศาสนา นะ จริงไหมล่ะ อ่าชั่วไม่ได้อยู่คำพูดคนอื่นว่าชั่วหรอกมันอยู่ที่ความประพฤติของเรา อ่าใครจะมายกย่องสรรเสริญขนาดไหนมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยถ้าเรา ทำชั่ว จริงไหม อ่า จงรักษาความเป็นคนให้มันบริบูรณ์ก่อน นะ นะ นั่นแหละคือศาสนาสอนอย่างนี้ นะเหมือนหลวงตามาเนี่ยมาเป็นกำลังใจ เห็นไหม อ่าเป็นกำลังใจ นะ นะ มาเป็นกำลังใจ เห็นไหมไกลขนาดไหนก็มาเพราะ เขาก็ไปหาเราเห็นไหม อ่าฮะ มันปฏิเสธอะไรไม่ได้หรอก นะนี่คือความงดงามของจิตของใจนั่นคือความงดงามของศาสนา เข้าใจไหม นะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโอ้ต้องไปไล่ว่าเออผิดข้อนั้นข้อนี้อันนั้น <laughs> ตลกดีนะ นะ อ่า เพราะฉะนั้นเนาะมาวันนี้ก็หลวงตาก็โอ้นะ ตั้งใจมาจริงๆนะตั้งใจมาจริงๆอ่ะมาพูดอันไอ้หลวงตานี่พูดตามความคิดเลยนะเนี่ยพูดตามใจเลยนะ เห็นไหมไม่เหมือนพวกแก <laughs> แต่อย่าไปพูดตามใจน่ะดี <laughs> พูดตามใจชีวิตไม่ยืน <laughs> ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย จริงไหมแต่พูดความจริงมึงจะตายเดี๋ยวนั้นแหละ <laughs> แต่พระท่านเป็นอย่างหลวงตาเนี่ยเป็นอิสระ เป็นอิสระอิสระจากครอบครัวอิสระจาก ลูกจากหลานแล้ว นะเป็นผู้ไม่มีบ้านแล้ว นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็เป็นบ้าน ทุกที่ ทุกที่ที่ไปปกตินะอืมก็ขออนุโมทนาสาธุการที่ใจที่เป็นอันกุศลเนาะ ใจที่สูงขึ้นเจริญขึ้นเนาะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในธรรมนะอ่าขอสาธุการด้วยธรรมสาธุ อืมโอ้ลองดูสิ <laughs>
น้ำผักชีดา น้ำฝรั่ง
ฝรั่งเรียกว่าบักสีดา บักสีดาขึ้นฝรั่งเรียกว่าบักสีดา นะ ก็เลยเรียกว่าถ้าถ้าพระเนี่ยเขาน้ำฝรั่ง แต่ถ้าภาษาภาษาอีสานจะน้ำบักสีดา